สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่เรียนในรายวิชาการบัญชีต้นทุนเบื้องต้นนะคะสำหรับปวส1สาขาการบัญชีนะคะ วันนี้นะคะครูนะคะ คุณครู suwadee saisakol นะคะก็จะมาสอนนักเรียนนักศึกษานะคะในเรื่องของต้นทุนฐานกิจกรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ สาระสำคัญนะคะก็คือต้นทุนฐานกิจกรรมเนี่ยนะคะก็เป็นวิธีนะคะคิดนะคะจัดสรรค่าใช้จ่ายนะคะในการผลิตนะคะแบบใหม่ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดเนี่ยนะคะได้รับต้นทุนที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่ เกิดขึ้นจริงนะคะกับการผลิตจริงนะคะตามปริมาณกิจกรรมที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งการคำนวณต้นทุนฐานกิจกรรมตรงนี้นะคะเราจะใช้ตัวผลักดันต้นทุนของฐานกิจกรรมนั้นๆเป็นเกณฑ์นะคะในการนำมาจัดสรรค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะซึ่งก็จะมีความยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลามากนะคะซึ่งเหมาะกับกิจกรรมที่เป็นกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แต่ละชนิดเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็มีต้นทุน กิจกรรมการผลิตมากนะคะเราจะใช้วิธีนี้นั่นเองนะคะ สาระการเรียนรู้นะคะในหน่วยนี้นะคะก็คือเรื่องของความหมายของต้นทุนฐานกิจกรรมนะคะ2นะคะคือประโยชน์ของต้นทุนฐานกิจกรรมนะคะ3ก็คือขั้นตอนการดำเนินงานนะคะของต้นทุนฐานกิจกรรมนะคะแล้วก็4ก็คือเรื่องของต้นทุนการผลิตแบบเดิมนะคะต่างกับแบบต้นทุนฐานกิจกรรมอย่างไรนะคะแล้วก็สมรรถนะประจำหน่วยนะคะเมื่อนักศึกษาเรียนจบแล้วนะคะนักศึกษาจะต้องแสดงความรู้เกี่ยวกับต้นทุนฐานกิจกรรมที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ที่ได้กำหนดไว้นะคะและ2ก็คือเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบต้นทุนเดิมนะคะกับต้นทุนฐานกิจกรรมตามเงื่อนไขที่กำหนดให้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะนักเรียนจะต้องทำอะไรได้บ้างนะคะก็คืออธิบายนะคะความหมายของต้นทุนกิจกรรมได้นะคะบอกประโยชน์ของต้นทุนฐานกิจกรรมได้นะคะบอกขั้นตอนการดำเนินงานต้นทุนฐานกิจกรรมได้นะคะแล้วก็อธิบายนะคะต้นทุนการผลิตแบบเดิมกับต้นทุนฐานกิจกรรมได้นะคะแล้วข้อสุดท้ายก็คือนักเรียนจะต้องคำนวณนะคะการผลิตแบบเดิมกับต้นทุนฐานกิจกรรมได้นั่นเองนะคะ นะคะตัวแรกนะคะมาดูความหมายนะคะความหมายของต้นทุนฐานกิจกรรมนะคะต้นทุนฐานกิจกรรมก็คืออะไรคะ activity นะคะ base นะคะ costing นะคะหรือว่า ABC นะภาษาอังกฤษ ABC จำง่ายมากนะคะก็คือต้นทุนฐานกิจกรรมนั่นเองนะคะก็คือเป็นการกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายนะคะผลิต จัดสรรตามกิจกรรมต่างๆนั่นเองที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตสินค้าแต่ละชนิดนะคะโดยใช้นะคะการผลักดันต้นทุนของฐานกิจกรรมนั้นๆเป็นเกณฑ์นะคะหรือนะคะใช้ฐานในการคำนวณค่าใช้จ่ายในการผลิตนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะระบบต้นทุนฐานกิจกรรมนะคะไม่เหมาะนะคะไม่เหมาะกับกิจการประเภทใดคะไม่เหมาะกับกิจการที่มีผลิตภัณฑ์เพียงชนิดเดียวนะคะการแยกกิจกรรมอย่างละเอียดอาจจะทำให้คำนวณนะคะการคำนวณต้นทุนเนี่ยนะคะได้มีความถูกต้องใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนั่นเองนะคะแต่ว่าความละเอียดในการแยกกิจกรรมนี้เนี่ยจะทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายสูงนะคะอาจก่อให้เกิดการต่อต้านจากบุคลากรหรือว่าบุคคลภายในหน่วยงานนั่นเองนะคะ โอเคนะคะตัวต่อไปนะคะก็คือประโยชน์นะคะประโยชน์ของต้นทุนฐานกิจกรรมมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะข้อแรกนะคะก็คือการคำนวณต้นทุนการผลิตแต่ละ ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดเนี่ยนะคะมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะเนื่องจากว่าอะไรคะเนื่องจากการจัดสรรค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะใช้ตัวผลักดันต้นทุนนะคะที่มีความเชื่อมโยงหรือว่ามีความสัมพันธ์กับกิจกรรมนั้นนั่นเองนะคะ2ก็คืออะไรคะผู้บริหารเนี่ยสามารถควบคุมเรื่องของต้นทุนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะคะนำไปใช้ในการวางแผนควบคุมแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะคะและข้อที่3ก็คือข้อมูลทางบัญชีนะคะมีความถูกต้องแล้วก็ยุติธรรมมากที่สุดนะคะ นะคะวันนี้ครูก็ขอจบไว้แค่เรื่องของประโยชน์ของต้นทุนฐานกิจกรรมนะคะคลิปหน้านะคะครูจะมานำเสนอในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินงานนะคะของต้นทุนฐานกิจกรรมนะคะก็ขอฝากนักเรียนนะคะให้กลับไปทบทวนนะคะในเรื่องของความหมายนะคะเรื่องของประโยชน์ของต้นทุนฐานกิจกรรมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ